สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพี่แป้งชมจะพาน้องๆไปรับของฟรีค่ะ ซึ่งคลิปนี้พี่ลงเป็นเวลาตอนตี 2นะคะ ของมาปุ๊บพี่แป้งรีบทำลงให้น้องๆเลยค่ะ ชิ้นนี้เนี่ยตอนเช้าน่าจะไม่ทันนะคะน้องๆเพราะของฟรีชิ้นนี้มันง่ายมากๆเลยค่ะ มันคือหมวกพระจันทร์เสี้ยวที่จะอยู่บนหัวของเรานะคะน้องๆและเขาแจกเพียงแค่5,000 ชิ้นเท่านั้น และเมื่อน้องๆใส่มานะคะ ก็จะอยู่บนหัวของเราแบบนี้เลย และแบบที่น้องจะต้องเข้าไปเล่นนั่นก็คือ map Easy Obby นะคะแต่มันมีข้อแม้ในการที่น้องจะเข้าไปเล่นแบบนี้นั่นก็คือน้องๆจะต้องเล่นในเซิร์ฟวีเท่านั้น จริงๆเซิร์ฟรวมมันก็ได้ค่ะน้องๆแต่น้องๆจะต้องเข้าออกบ่อยหน่อยนะคะ
นั้น
แต่พี่แป้งเนี่ยมีเซิร์ฟวีให้กับน้องๆทั้งหมด 2 อันนะคะซึ่งน้องๆเนี่ยเข้าไปหากน้องๆติดคิวน้องๆก็รอแป๊บหนึ่งก็ได้นะคะ หรือจะลองเข้าไปเล่นในเซิร์ฟรวมเองก็ได้ทิ้งลิงก์2อันนี้นะคะน้องๆไว้ใต้คลิปนี้กับน้องเข้าไปเล่นเซิร์ฟวีค่ะ และเมื่อน้องๆเข้ามานะ
ค่ะ
ของฟรีมันจะเด้งมา item สู่ Robux มาให้น้องกดรับได้เลยค่ะหากน้องๆเนี่ยเคยทำ quest ครั้งที่แล้วไปแล้วนะคะ ที่เขาแจกแว่นตา แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ ใครที่ไม่ได้ทำก็เข้าไปทำได้นะคะ ในประตูตรงนี้ให้น้องๆเนี่ยไปเก็บกระดาษนะคะ ทั้งหมด 25 อันก็พอจากนั้นให้น้องๆน่ะกดคำว่า Moon Music นะคะ กดรับของฟรีชิ้นนี้ได้เลยค่ะ หรือไม่มันก็จะเด้งมาให้กับน้องๆเก็บกระดาษทั้งหมด
แค่เลย
25 อันนะคะน้องๆจำนวนของเนี่ยมันจะบอกอยู่ว่าตอนนี้เหลือเท่าไหร่กะเวลาให้ถูกและทำให้ได้นะคะ